ดอกแก้วมันมีหยังนะนี่ ฮะ โอ้ โอ้ เป็น มีหนูบ่ เอ้าปูน รุดเบิดเลย <laughs> ตะข่ายรุดเบิดเลย ใส่เบิ่งเนาะเบิ่ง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  มีหยังเลยนี่ เบิ่ง เบิ่ง ดอกแก้ว มีหยังเลยนี่ คือบ่ได้เห็นมีหยัง โอ้ยเลย โอ้ตายแขวหักนะ <laughs> เบิ้งเล็บบุญนะเบ้อ เบิ้ง แย่ให้เลยนิดเบิ้ง โอ้ยเนาะโอ้ยตะไคร่ ตะไคร่ล้อมพักตะไคร่ล้อมพัก รูดเบิดเลยค่ะนี่ มีอย่างอยู่ใน ลักนี่ฮะ โอ้ยตายดอกแก้วนี่ ทีมงานก็ได้ ความสามารถมันนี่รุดเลย หนูได้นี่เนาะ ทีมงาน